ครับก็วันนี้ผมจะมา ติดตั้งกล้อง รถยนต์นะครับของ เอ่อ MG4 ตอนแรกผมก็ติดไว้แล้วแหละทีนี้ ผมจะมาเปลี่ยนกล้องนะครับผมก็เลย จะมาถ่ายขั้นตอนให้ดูนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่ติดไปผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิต การติดตั้ง ไว้ให้ดูนะครับเป็นแนวทาง อันนี้กล้องหน้าผมติดไปแล้วนะครับแล้วก็เดินสายมาเดินสายตาม ขอบ กระจกด้านบนมานะครับตรงนี้ แล้วก็อัดเข้ามาในร่องนี้นะครับ อัดเข้ามาทีนี้การต่อสายไฟของผมผมจะต่อที่ฟิวส์ใต้คอพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อันดับแรกผมจะงัดตัวฝาข้างตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ก่อนอื่นดึงขอบ ตู้นะครับขอบยางตัวนี้ออกมาก่อน ดึงออกมาเลย มันจะมีเดือยอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวนะครับข้างใน ตรงนี้เราอาจจะ ใช้ความระวังนิดนึง แต่ก็ต้องงัดแรงๆครับมันถึงจะออก นี่ นี่ครับมันจะมีเดือย ล็อกแบบนี้ ถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเปิด ตัวแผง คอนโซลตรงนี้นะด้านล่าง ถอดน็อตสองตัวนี้นะครับเป็นไขควงแฉก เสร็จแล้วเราก็จะดึงแผง ตัวนี้ออกนะครับ งัดตรงจุดน็อตขึ้นมานิดนึงนะครับมันจะ เกาะไว้ อันนี้มันก็จะเป็นฟิวแท็บที่ผมใส่ไว้ก่อนหน้านี้นะครับเป็นฟิวแท็บแล้วก็หัวเป็นที่จุดบุหรี่ ตำแหน่งฟิวที่ผมใช้นะครับจะเป็นตัว ข้างบนนี้เห็นไหม บนซ้ายสุดเลย ผมจะเสียบเอาไว้ตรงนี้ นี่ เป็นฟิวสามขานะครับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ ตำแหน่งกราวผมก็จะติดกับหัวน็อตตรงนี้โอเคนะ อันนี้สายกล้องหน้ารุ่นนี้มันจะเป็น ยู เอส บี นะมันจะมี อะแดปเตอร์ เสียบตัวจุดบุหรี่อย่างนี้นะครับอันนี้ผมก็จะเอามาเสียบกับตรงนี้นะอันนี้คือกล้องหน้า ถ้าสายมันยาวเนี่ยเราก็จะต้อง ม้วนๆสายไว้เอาไว้ข้างในนี่แหละ ทีนี้ความยากเนี่ยมันจะอยู่ที่กล้องหลังเพราะว่า รถรุ่นนี้เป็นรถห้าประตู เดี๋ยวผมจะมาเดิน สายกล้องหลังนะครับนี่จะเป็นอุปกรณ์ของกล้องหลังนะครับตัวนี้จะเป็นสาย สายไฟเขาจะให้มาเป็น ลักษณะที่ หัวแจ็คอันนี้ต่อกับกล้องหน้านะครับแล้วก็ ปลายสายเนี่ยจะเป็นแจ็คเฉพาะสำหรับ เสียบกับกล้องหลังนะเดี๋ยวดู นี่อันนี้กล้องหลัง นี่ครับมันจะเป็นแจ็คเฉพาะสำหรับเสียบกล้องหลังทีนี้เราจะเอากล้องหลังไปติดไว้ที่กระจกแล้วก็จะเดินสายไฟไปหาจุดที่กล้องหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเดินสายจากกล้องหน้านะ เดี๋ยวเสียบไว้ก่อน แล้วก็เก็บสายไป ถึงจุดนี้แล้วก็ยัดเข้า ร่องตรงนี้นะครับยัดเข้าไปเลย ของ DDPAI เขาจะมี ตัวเหล็กเอ้ยตัวพลาสติก ยัดมาให้นะครับช่วยยัดเข้าไป ตรงนี้เราก็เอา ขอบประตูออกก่อน แกะออกมาเลยนะครับ นี่มันจะเจอร่อง ก็ยัดเข้าไป ตรงนี้ยังไม่ยากนะครับ พอเดินสายไฟมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะมา แยกทางระหว่าง กล้องหน้ากับกล้องหลังครับกล้องหน้าเราก็จะไป เสียบกับที่จุดบุหรี่ ตรงนี้ ส่วนกล้องหลังเราก็จะแยก เดินต่อไปข้างหลัง อันนี้สามารถเอายางปิดไว้ได้เลยนะครับ เพื่อมันจะร่วงลงมา นี่ก็เสียบ ยู เอส บี ได้เลย หาวิธี เก็บสาย ให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะใช้ สายตีนตุ๊กแกตัวนี้มันแถมมา ถ้าจะให้ดีควรหาจุดยึดข้างในนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดการสะเทือนเวลาตกหลุม จะได้ไม่มีเสียงรบกวน อันนี้ผมก็จะสอดเข้าไปเฉยๆนี่แหละ แล้วผมก็จะ ปิด ฝาข้างตรงนี้ กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ ใส่ขอบประตูเข้าไป นี่เรียบร้อยสำหรับ กล้องหน้านะครับ อ้าว ลืมขันน็อตซะงั้น ทีนี้เราจะมาเดินสาย ไฟไปกล้องหลังนะครับ สอดสายไฟไปตามขอบประตูนะครับ สอดไปเรื่อยๆเลย นี่จนมาถึงเสากลางรถตัวนี้นะครับ แล้วก็ ยัดเข้าไป ตามริมตรงนี้ นี่ครับ ยัดไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องดึงขอบประตูก็ได้นะครับ หรือว่าจะดึงออกมาก็ได้ แต่ว่ายัดเข้าไปมันก็ไปเข้าร่อง อยู่ดี พอมาถึงตรงเสา ซี นะครับ ด้านหลังเนี่ย มันจะสามารถดึง แผงตรงนี้กาบ ตรงเสา ซี นี่นะครับ ออกได้นะครับ มันก็จะเป็นเดือยเหมือนกันนี่แหละ เดือยเหมือนตรงด้านหน้าเนี่ย มีอยู่ สามสี่ อัน อันนี้เราสามารถ งัดออกมาได้นะ โดยใช้ ตัวงัดแผงคอนโซล ผมจะเดินสายเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาสายไฟเนี่ย ออกมาตรง จุดตรงนี้นะ มันจะมีรูของสายไฟออกมาอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาหัวของปลายสายไฟสายกล้องเนี่ยสอดทะลุขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นท่อสายไฟนะ นี่มันจะมีช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดึงสาย ที่มันยาวๆเนี่ยขึ้นมาก่อน รูดขึ้นมาเลย หรือเราจะเก็บไว้ เก็บไว้ข้างในนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่สะดวก แต่ว่าเดี๋ยวผมจะดึงมาก่อน เผื่อมันสั้นไป ทีนี้ผมจะ เอาสายสอดเข้าในท่อนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้น่าจะยากสุด เนี่ยท่อยางเนี่ยเพื่อที่จะร้อยขึ้นไปตรงนี้ ร้อยขึ้นมา โผล่ตรงนี้ แล้วติดกล้องตรงนี้ ผมจะใช้วิธี เอาเหล็ก เหล็กเส้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะไปพาหัวตัวนี้ผ่านลอดผ่าน ท่อตัวนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีอุปกรณ์อะไรผม พอดีผมมีเสาอากาศเก่าตัวนี้มันจะลื่นกว่า ผมจะใช้กรวยเล็กๆสอดเปิดปากท่อไว้นะครับ แล้วก็สอดเหล็กเข้าไป เราจะใช้เทปกาวพันติดกับเส้นเหล็กเอาไว้นะครับ หยอดน้ำยาล้างจานช่วยหล่อลื่นนิดนึง ค่อยๆสอดเข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็ปิด จุกได้เลยนะครับ จุดนี้เราต้องปิดให้แนบสนิทนะครับ ไม่งั้นน้ำอาจจะไหลเข้าไปได้ เสร็จแล้วเราก็สอดสาย ขึ้นด้านบนนะครับ ตรงนี้ มีรูสายไฟเข้าไป จุดรับของเราจะมาอยู่ตรงนี้ เปิดฝาออกมานะครับ อืม อันนี้ผมจะบากเอาคัตเตอร์ คัตเตอร์กรีดเพื่อที่จะสอดสายไฟเข้าไป จากนั้นเราก็ทำการล้วงหาปลายของสายไฟ ถ้ายังไม่เจอก็ดันเข้ามาอีกนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะใช้ทักษะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าง่ายๆหน่อยก็ เปิดจุกสองตัวตรงนี้ เพื่อที่จะ ดึงสาย เข้ามา หรือด้านบนก็ได้ ด้านล่างก็ได้ น่าจะยาวไปหน่อย ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็จะติดกล้องนะครับ หาจุด center ดีๆ แล้วก็ แปะเข้าไปที่กระจกหลัง เสร็จแล้วก็สอดสายของกล้อง เข้าไปในฝาปิดตรงนี้นะครับ แล้วค่อยเอามาต่อกับ สาย connector ผมจะใช้แผ่นโฟมมาห่อจุด connector ไว้นะครับ เพื่อลดเสียงรบกวนเวลามีการกระแทก ปิดฝาเก็บงานให้เรียบร้อย อย่าลืมปิดให้ครบทุกจุดนะครับ ไม่งั้นน้ำเข้า สายไฟเหลืออีกเยอะเลย ผมจะใช้วิธี มัดรวมกันไว้ด้านหลังนี่แหละครับ เพราะว่าคงไม่รูดไปข้างหน้าแล้ว ไล่เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้อาจจะ ดำหน่อยนะ แต่ว่ามันสามารถที่จะ ล้างเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผลงาน ดำสกปรกมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ ติดตั้งกล้อง รถยนต์นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของรถ MG4 ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ กับผู้ที่ต้องการจะติดตั้งกล้องเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ